สวัสดีค่ะทุกคน เสียงเราก็จะแหบนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบเสียงบรรยายนะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบติดโควิดแล้วจ้าสองขีดสุดยอดเลยก้อนมาก คือแบบเออเหนื่อย โอเค เดี๋ยวเราจะไป รีวิวการทำวอล์กกันนะว่าเออ ในช่วงเวลาที่เราติดโควิดอะเราทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวก็เราเริ่มกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะเราก็ทำการขนของจากห้องแม่ที่เรานอนด้วยนะคะ นี่นะ ขนออกมาหมดเลยเยอะมาก อาหารมื้อกลางวันนะคะ เราก็จะเป็นนี่เจ้าโจ๊กเลย เอ้ยไม่ใช่โจ๊กดิ เกี๊ยวน้ำ
ตอนนี้เราก็อาบน้ำนะคะ ตอนนี้ตอนเย็นแล้วเนาะ ก็อาบน้ำแล้วก็เราก็ยังมาอ่านหนังสือเหมือนเคยนะคะ ด้วยความที่แบบใจรักอ่านหนังสือก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้จริงๆ ถ้าไม่ไหวก็ค่อยหยุด อันเนี้ยถ้าไม่กินยาพาราก็คือไม่มีแรง ไม่มีแรงทำอะไร พอกินปุ๊บดีดจ้ะ ดีดมากแม่ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่าถึงอาการของเราว่าเราเป็นอะไรยังไงบ้างนะ ก่อนที่จะเป็น ด้วยตอนแรกครอบครัวเราอ่ะเป็นอามีเชื้อก็คือมีการติดเชื้อในบ้านอยู่แล้ว เราก็พยายามที่จะระมัดระวังตัวให้มากขึ้น แต่ทีนี้มันแบบ เออเราน่าจะรับเชื้อตอนไหนไม่รู้แหละ <laughs> มันก็เสี่ยงทุกวันแหละเนาะ อาการของเรานะคะ เหมือนวันแรกนะคะ จะมีไข้นะคะ มีไข้แล้วก็มีเจ็บคอ แต่ว่าตรวจ ตรวจแล้วมันไม่เจอนะคะ ตรวจถี่มากสามวันครั้ง บางทีวันละครั้งวันละครั้งเลย ไม่เจอ อ่ะ วันที่สอง ไข้ลด ไม่มีอาการอะไรอื่น เราก็ไปโรงเรียนปกติ อ่ะ เราก็ตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าได้ประมาณ สามสิบหกจุดเจ็ด นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หลังจากนั้นก็ อืม ประมาณเจ็ดโมงเราก็มีอาการท้องเสีย ตอนแรกเราก็คิดว่า เออ เราคงไปกินอะไรที่มันไม่ดีต่อลำไส้ของเรา เพราะเราก็เป็นบ่อยใช่ไหม อ่ะ แต่ทีนี้พอกินเสร็จเราก็กินยา ยาแก้ท้องเสีย ทั้งหมดสองรอบ ยาธาตุน้ำขาวอีก เกลือแร่อีก ไม่อยู่จ้ะ มันยิ่งกว่าเดิมอีก มันก็แบบถ่ายถ่ายถ่ายจนเราต้องขอครูกลับบ้านก่อนเลย คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันไม่มีแรงเลย ก็คือกลับมาไปหาหมอ พอหาหมอเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านใช่ไหม ท้องเสียของเรานะคะ ไม่ใช่ท้องเสียแค่ สามสี่ ครั้งนะ ทั้งหมด เก้า ครั้งจนเพื่อนทักว่าแบบ เฮ้ย ไหวปะ ไหวไหม กลับบ้านไหม ก็คือแบบ วันนั้นก็มีสอบด้วย แต่ก็ช่างมันละ กลับดีกว่านะ ร่างกายเราไม่ไหว เราไม่อยากฝืนละ อ่ะ พอทีนี้ ตอนเย็นใช่ไหม เราก็ทำ คือมันก็ดีขึ้นนะคะ อาการท้องเสียมันดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็ตรวจอีก เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มเราติดจ้ะ อืม ติดเสร็จแล้วเราก็ตรวจใช่ไหม ไม่เจอ ขีดเดียวเลย แล้วพอตรวจเสร็จปุ๊บ เข้านอน เอ๊ะ ฉันเริ่มเจ็บคอ ยาอมยาไอ เอาไม่อยู่ละ เจ็บคอมาก ซึ่งเราก็บอกพ่อกับแม่ไปแล้ว ก็คือเขาก็บอกว่าคงไม่เป็นอะไรหรอก เพราะตรวจไปแล้ว อ่ะ เราก็ รอวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะพอวันรุ่งขึ้นก็คือวันนี้นะคะวันนี้ก็คือตอนเช้าคือมันเจ็บคอแบบชนิดที่ว่าพูดก็เจ็บกินน้ำยังรู้สึกเจ็บคอแสบคอแสบจมูกไปหมดเลยแล้วก็มีอาการไอด้วย แล้วก็มีไข้ก็คือไข้ไข้สูงอยู่ประมาณสามสิบแปดองศา คือแล้วเราแล้วเราก็เลยโทรหาแม่ปรึกษาแม่ว่าเออเราควรที่จะตรวจไหมเพราะเมื่อวานตรวจแล้วมันไม่เจอแล้วทีนี้แม่เราก็ให้ไปตรวจนะคะผลสุดท้ายประมาณเก้าโมงกว่าๆติดจ้ะ อือหือเรียกรอดนะคะอีกสองคนก็คือแม่กับน้องซึ่งตอนนี้น้องมีอาการละเดี๋ยวจะตรวจกันวันนี้อีกทีนึงว่าจะเป็นขีดเดียวกับสองขีดอะง่ายๆแค่นั้นพอ ก็พอเราติดปุ๊บอย่างแรกฉันต้องบอกเพื่อนก่อนแบบมึงกูติดแล้วนะ เมื่อกี้น้องเรามาละก็คือน้องมีอาการตัวร้อนอุ่นๆนะคะก็เดี๋ยวไม่ให้เข้าห้องไม่ให้เข้าห้องคนที่ยังไม่ติดเชื้อนะก็จะให้หนุนรออยู่ตรงนู้นหนุนตรงนั้นเลย และเดี๋ยวเราก็จะทำการตรวจตอนเย็นนะคะส่วนคุณแม่ก็ด้วยเราจะมารุ้นกันนะคะว่า อืมจะรอดกันไหมนะจ๊ะ อันนี้คือแบบที่เราเปิดแมสคือเราอยู่ในห้องนะคะคนเดียวเลยนะคนเดียวคนที่แบบตรวจเราไม่พบเชื้อไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะตอนนี้เราเราก็เลยเปิดแมสได้แล้วเราก็หันหน้าเข้าเข้าฝั่งกำแพงเนาะอันนี้ไม่ดราม่านะคะอันนี้คือแบบอยู่คนเดียวจริงๆอยู่คนเดียวเลย อันนี้จะเป็นห้องเป็นห้องหมอนนะคะคือเราจะมาอยู่ในช่วงกลางวันคือมันร้อนมากแล้วคือห้องเรามัน มันร้อนในตอนบ่ายคือมันไม่ได้มีแอร์อะคือแอร์บ้านเรามันมีแค่ห้องแม่ใช่ไหมแล้วก็ห้องน้าที่ติดเชื้ออืมซึ่งไม่สามารถเข้าได้นะจ๊ะนะตอนนี้เราก็จะต้องทนกันแบบนี้ไปก่อนนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนห้องไปที่เรียบร้อยนะคะหลังจากเราทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกู้กยศด้วยในขณะที่เป็นโควิดนะคะตอนนี้ก็กำลังกินข้าวเย็นอยู่นะคะอันนี้คือข้าวเย็นของเรานะ เออไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีอันนี้คุณพ่อทำให้นะคะ ค่อยกินลงหน่อยนะเพราะว่าเจ็บคออยากกินอะไรร้อนๆพอดีก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเอาเนี้ยไปกินข้าวก่อนนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต่อว่าเราทำอะไรต่อนะนี่พร้อมกับดูข่าวช่องแปดไปด้วยสต็อปเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันเข้าโอเคจ้าเดี๋ยวกินข้าวก่อน
One hour later.